ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาคฟุตบอล สรุปตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 รายวัน Official แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าตัวรายานเอ็ดนูรีแบ็กซ้ายทีมชาติแอลจีเรีย มาจากวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สด้วยราคา 31 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,364 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 Official เชลซีคว้ามามาดูซาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส มาจากสตาร์บูด้วยราคา 11.9 ล้านปอนด์หรือประมาณ 523.6 ล้านบาท โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2033 Official แอตเลติโกมาดริดคว้าเกลมองลองเล่เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสที่ยกเลิกสัญญากับบาร์เซโลนามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 Official ดิมิทรี ปาเยตปีกจอมเก๋าชาวฝรั่งเศส กลายเป็นแข้งฟรีเอเจนต์หลังยกเลิกสัญญากับวาสโกดากามา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาจริงโดยเริ่มทาบทามวิกตอร์โยเคเรสยอดกองหน้าชาวสวีดิชของสปอร์ติ้งลิสบอนผ่านตัวกลางของนักเตะแล้วฟาบริซิโอ โรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้ปิดดีลคว้าตัวรายานชากีกองกลางตัวรุกชาวฝรั่งเศสของโอลิมปิกลียงที่ราคา 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,295 ล้านบาท ราคานี้รวม add-on แล้ว โดยที่นักเตะจะจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งในถิ่นเอติฮัดสเตเดียมเป็นเวลา 5 ปีด้วยกัน เลอกิฟ ขณะเดียวกันเรือใบสีฟ้ากำลังจะได้ตัวมาคัสเบตติเนลลี่ผู้รักษาประตูสำรองของเชลซีมาเป็นโกมือ 3 แทนที่สกอตต์คาร์สันในทวันจอมเก่าที่ย้ายออกไป ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเชลซีต่างกำลังให้ความสนใจคิมมินแจเซนเตอร์แบ็กทีมชาติเกาหลีใต้ของบาเยิร์นมิวนิกขณะที่เสือใต้ก็พร้อมขายโดยยอมลดราคาลงมาจาก 50 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,850 ล้านบาทเหลือแค่ 35 ล้านยูโรหรือประมาณ 1,295 ล้านบาท คอร์ตออฟไซด์ เชลซีติดต่อพูดคุยกับเอซีมิลานแบบโดยตรงอีกครั้งสำหรับการคว้าตัวไมค์เมนยองผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศสโดยที่นักเตะยังคงมุ่งมั่นที่จะย้ายมาค้าแข้งยังถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ฟาบริซิโอ โรมาโน ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ยกระดับความสนใจในตัวแอนทวนเซเมนโยกองหน้าคนเก่งของบอร์นมัธขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังคงเล็งสตาร์ทีมชาติกาน่าในวัย 25 ปีอยู่เช่นเดียวกัน Sky Sport นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแสดงความสนใจจะเซ็นสัญญากับเจคอบแรมซี่กองกลางตัวเก่งของแอสตันวิลล่าซึ่งคาดว่าน่าจะมีค่าตัวอยู่ที่ราวๆ 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,320 ล้านบาท ชาชาทาโบเรียดี ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเดียโก้คอปโปล่าสเตแบ็กดาวรุ่งชาวอิตาเลียนของเวโรนาที่ราคา 10 ล้านยูโรหรือประมาณ 370 ล้านบาท ราคานี้รวม add-on แล้ว ขณะที่ตัวนักเตะก็พร้อมย้ายมาร่วมก๊วนเจ้านกนางนวลฟาบริซิโอ โรมาโน อาฟตันถูกมองเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีโอกาสได้ตัวแจ็คกีเรชปีกดาวดังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้เดลี่เมล ขณะที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มีความสนใจจะเซ็นสัญญากับกีเรชเช่นเดียวกันเบนเจคอบส์ เตโอ แอกนองเดสแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลานต้องการจะกลับไปเล่นให้กับแอตเลติโกมาดริดอีกครั้งขณะที่ตราหมีกำลังพยายามทำให้ดีลนี้เกิดขึ้นจริง RMC Sport บาเยิร์นมิวนิกเล็งบรัดเล่บาโกล่าปีกจรวดทีมชาติฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพในตำแหน่งปีกของพวกเขาขณะที่คาโอรุมิโตมะจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนราฟาเอลเลอาจากเอซีมิลานและโคดี้กัปโปจากลิเวอร์พูลต่างก็อยู่ในความสนใจเช่นกันฟลอเรียนเพลเทนเบิร์ก ฟาเบียน ลูอิสกองกลางทีมชาติสเปนของปารีสแซงต์แชร์กแมงตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของอัลนาเซอร์ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แต่กุนซือลุยส์เอนริเก้ต้องการให้ดาวเตะวัย 29 ปีอยู่ช่วยทีมต่อเพราะเป็นผู้เล่นคนสำคัญฟาบริซิโอ โรมาโน ขณะที่ราฟาเอล เลอาปีกดาวดังทีมชาติโปรตุเกสของสโมสรเอซีมิลานเป็นอีกคนที่อัลนาเซอร์กำลังให้ความสนใจอย่างจริงจังโดยที่ปีศาจแดงดำก็พร้อมขายหากได้รับข้อเสนอราว 80 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,960 ล้านบาทแต่ถึงกระนั้นยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าดาวเตะจอมพลิ้วในวัย 25 ปีอยากย้ายออกไปค้าแข้งที่ซาอุหรือไม่เบนเจคอบส์ อัลฮิลาลยื่นข้อเสนอเงิน 22 ล้านยูโรหรือประมาณ 814 ล้านบาทราคานี้รวม add-on แล้วให้กับ AS โรม่าพิจารณาเพื่อขอซื้อตัวอันเคลินโยแบ็กซ้ายชาวสเปนิชฟาบริซิโอ โรมาโน นอกจากนี้อัลฮิลาลยังไม่ยอมแพ้เข้าติดต่อพูดคุยกับเอเจนต์ของวิกเตอร์โอซิมเฮนยอดดาวยิงของนาโปลีอีกครั้งด้วยความหวังจะได้กองหน้าคนใหม่ก่อนไปสู้ศึกฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเบนเจคอบส์ อัลอาลีมีความสนใจจะสัญญากับมอร์แกนกิฟส์ไว้กองกลางตัวเก่งของนอตติงแฮมฟอเรสต์แต่คาดว่าดาวเตะทีมชาติอังกฤษในวัย 25 ปีจะเลือกอยู่ค้าแข้งในยุโรปต่อหากต้องย้ายออกจากทัพเจ้าป่าเบนเจคอบส์ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลเช่นเดิม